เลยค่ะก็สวัสดีค่ะเอ WISHULADA นะคะก็นิยามตัวเองว่าเป็น Social Activist Artist ค่ะก็สำหรับ งานของเอนะคะก็คืออยากที่จะให้ศิลปะเนี่ยมัน พูดถึงประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมค่ะแล้วก็เอาศิลปะเนี่ยไป balance ตรงกลางระหว่างความเป็น ธุรกิจแล้วก็ความเป็น artist นะคะ แล้วก็เกิดมาเป็น Social Activist ขึ้นมาว่าเราอยากที่จะสื่อสารเรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นสิ่งแวดล้อมออกไปแล้วก็งานของWISHULADAทุกชิ้นก็จะคำนวณเรื่องราวของ carbon footprint คำนวณเรื่องราวของ ปริมาณขยะที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ส่งผ่านออกมากลายเป็น product ต่างๆ product ในที่นี้ก็มีตั้งแต่ งาน art ที่เป็น installation art งานประติมากรรมนะคะหรือ product ที่เป็นกระเป๋าหรือของใช้ไลฟ์สไตล์ต่างๆค่ะ
ในช่วงแรกที่น้องเอ๋จะเน้นเป็นประติมากรรมใช่ไหมคะเพราะว่าจะเห็นมีผลงานที่แบบเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยที่แบบตั้งโชว์อยู่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ส่วน ค่ะเป็นงานที่ทำควบคู่กันไปนะคะแต่ว่า งานที่เป็นประติมากรรมเนี่ยกลุ่มเป้าหมายจะเป็น B2B ซะส่วนใหญ่ก็คือโคกับองค์กร แต่งานที่เป็น Product เนี่ยกลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นลักษณะของ B2C ซะส่วนใหญ่ค่ะก็ ทำให้มันมีความหลากหลายกันภายใต้แบรนด์WISHULADAค่ะ
เก่งมากๆเลยแบบว่ามีพลังเยอะจริงๆแล้วอะไรล่ะคะที่มันเป็น แรงบันดาลใจหรือทำให้เราแบบรู้ว่าเฮ้ยเนี่ยคือทิศทางที่แบบว่าคือใช่มันเริ่มต้นตั้งแต่ตอนเรียนเหรอคะหรือว่ามัน มายังไงแล้วเราแบบ มั่นใจได้ยังไงว่าอันเนี้ยคือแบบเป็นสิ่งที่เราแบบ จะเดินหน้าต่อไปในอนาคตหรืออะไร
ค่ะ เริ่มมาจากช่วงสมัยเรียนค่ะเรียนที่ศิลปกรรมที่จุฬานะคะก็เรียนเกี่ยวกับทางด้านศิลปะโดยตรงเลยแล้วก็เกิดไอเดียที่ว่าเอ๊ะทำไม ประเทศไทยเนี่ยจริงๆมีคนที่เป็น artist เยอะมากเลยเราก็รู้สึกว่า อยากที่จะเป็น อยากเรียนอะไรมาอยากจบอะไรมาแล้วก็อยากที่จะสานต่อในวิชาชีพนั้นๆค่ะก็เลยมองว่าอุ๊ยเราจบศิลปกรรมก็ต้องออกมาเป็นศิลปินเนาะทีนี้องค์ประกอบของการเป็นศิลปินอะไรนะคะก็สำหรับเอก็มองว่าการเป็น artist เราก็อาจจะต้องรู้เรื่องของระบบการจัดการระบบธุรกิจไว้บ้างเพียงแค่ว่าเราจะไม่ใช่ว่าให้เราขายวิญญาณไปเป็นแบบโอ้โหธุรกิจจ๋าลดต้นทุนให้ได้กำไรเยอะอย่างนั้นไม่ใช่นะคะแต่ว่าให้รู้ไว้เราจะได้รู้ว่า เราจะ พูดสื่อสารยังไงให้คนอื่นเข้าใจเราจะคำนวณงบประมาณต้นทุนต่างๆอย่างไรให้เรา อยู่ได้ นี่คือองค์ประกอบของความเป็น artist ของเอนะคะก็เลยจุดเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาพอเรียนจบก็พยายามที่จะค้นหา ประสบการณ์ให้มันมากขึ้นด้วยการไปทำงานประจำอยากรู้ว่างานประจำเขามีระบบการจัดการยังไงก็ไปศึกษามาค่ะแล้วก็ ศึกษาได้สักพักหนึ่งก็อันนั้นก็ทำควบคู่กับงานศิลปะตัวเองไปด้วยนะคะแล้วก็ทำไปได้ประมาณ 5-6 ปีก็ลาออกจาก งานประจำแล้วก็ทีนี้ทำทางด้านศิลปะอย่างเดียวเลยค่ะก็อยากทำให้มันเกิดความยั่งยืนขึ้นค่ะในแวดวงของความเป็นศิลปะคือศิลปะจะ แต่ละคนมีแนวคิดที่มันแตกต่างกันออกไปแต่ถ้าสำหรับเอก็คือเออยากที่จะ ลงลึกไปดีเทลของมันว่ามันเอามาประยุกต์ใช้กับในชีวิตประจำวันยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะก็เลยพยายามศึกษาหาความรู้มีเพื่อนมี พี่น้องมีอะไรเงี้ยค่ะที่ ฟังแนวคิดของเขาอย่างเงี้ยค่ะคืออยากเป็นอาร์ติสต์พูดเรื่อง สังคมสิ่งแวดล้อมมันเป็นประเด็นที่เป็นเรื่องจริงเป็นประเด็นสังคมที่มันเกิดขึ้นจริงดังนั้นเนี่ยเวลาที่จะสื่อสารอะไรออกไปในแต่ละอย่าง ก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องติดตามสถานการณ์บ้านเมืองหรือว่าเทรนด์ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่เอามาขมวดให้มันกลายเป็นงานศิลปะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเรา ทำอย่างที่จินตนาการเพียวๆเลยโดยที่เราไม่ได้อิงสถานการณ์บ้านเมืองมันก็คงจะพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมตามที่เราคิดไม่ได้ค่ะ
นั่นน่ะสิทีนี้ไอ้จุดตรงที่แบบว่าช่วงที่เราแบบว่าเรามันมีอะไรมันมีคำพูดเหรอหรือว่ามันมีอะไรที่ทำให้เราแบบว่า เออ รู้ว่าเฮ้ยเราจะต้องไป เอมเรื่องสังคมด้วยนะเราจะต้องไปอะไรมันเกิดจากอะไรมันมีการอ่านหนังสือเหรอหรือว่ามัน เข้าคอร์สหรือว่ามันยังไงมันเกิดขึ้นมาได้ไงในจุดที่แบบเรารู้ว่าเราจะต้องไป สนใจเรื่องอย่างนี้ที่แตกต่างจากคนอื่นตรงนี้ค่ะประเด็นตรงนี้ที่อยากจะให้น้องเอ๋อธิบายเพิ่มนิดนึง วิธีการ
ได้ค่ะย้อนกลับไปช่วงที่ ได้ค่ะย้อนกลับไปช่วงที่เรียนปี 4ค่ะก็ทำเรื่องวัสดุตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้รู้จักคำว่าสิ่งแวดล้อมสักเท่าไหร่มองว่าวัสดุเหลือใช้มันน่าสนใจจังเลยอยากที่จะเคลียร์บ้านให้มันสะอาดขึ้นตอนนั้นคิดเท่านั้นเลยนะคะเพราะว่าที่บ้านเต็มไปด้วยวัสดุเหลือใช้ค่ะที่บ้านก็ คุณพ่อคุณแม่ เขาก็คัดแยกวัสดุเหลือใช้ไม่ได้ทำอาชีพซาเล้งหรืออะไรนะคะแค่ว่าคัดแยกที่บ้านเอาเองอยู่แล้วคัดแยกจากการบริโภคอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเองอยู่แล้วทีนี้มันมีปริมาณเยอะมากเราก็เลยรู้สึกว่าอยากที่จะระบายของในบ้านเอามาสร้างเป็นงานศิลปะแล้วกันในช่วงแรกนะคะพอทำไปสักพักหนึ่งอาจารย์ก็แนะนำว่าเนี่ยแต่ต้องทำศิลปะนิพนธ์แล้วนะก็คือวิทยานิพนธ์ในช่วงจบนะคะลองดูซิว่าเรื่องราวของวัสดุเหลือใช้เนี่ยมันมีอะไรที่มันลึกซึ้งมากกว่านั้นไหม เอก็เลย ทำรีเสิร์ชหาข้อมูลค่ะเพื่อเอามาประกอบกับงานศิลปะตัวเองแล้วก็ค้นพบว่ามันมีปัญหาสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นจากขยะต่างๆเหล่านี้ขึ้นมา ตอนนั้นก็เกิดไอเดียขึ้นมาอู้มันเป็นประเด็นโลกเลยนะ ตอนนั้นประมาณย้อนไป 8-9 ปีที่แล้วนะคะ เป็นสิ่งที่จริงๆสิ่งแวดล้อมที่ถูกพูดมานานมากแล้ว นานมากๆเลยนะคะ ก็ตอนนั้นก็มีเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าแล้วเราจะเอา เราจะทำยังไงล่ะให้เราสามารถ เปลี่ยนขยะให้มันเกิดประโยชน์ได้บ้าง WISHULADA เองเราเป็น artist อาจจะ สร้างเครื่องจักรไม่ได้นะคะ แต่ว่า เชื่อว่าคนที่ศิลปะสาย art สายครีเอทีฟต่างๆ เรามีเรื่องของ แรงบันดาลใจ เราสามารถที่จะเปลี่ยน mindset ของคนอื่นได้ด้วยการใช้ศิลปะเป็นสื่อกลางค่ะ ก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น ก็เลยทำตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ ก็ช่วงแรกก็อาจจะตะกุกตะกักบ้างค่ะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มต้นก็โอเค มี passion แหละ รู้เรื่องอยากทำสิ่งแวดล้อม แต่ทำยังไงล่ะ พอทำไปปุ๊บสักพัก เริ่มมีคนถามว่า ชิ้นงานนี่สร้างขยะขึ้นมาอีกชิ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คำวิจารณ์หรือคำแนะนำของคนภายนอกก็เป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้เอรู้สึกว่าเอามาปรับให้กับแบรนด์ตัวเองได้ แล้วก็ค่อยๆลงลึก detail มันให้มันมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้ รู้จริงรู้ลึก แล้วก็รู้อย่างถูกต้องชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็กลายมาเป็น WISHULADA ทุกวันนี้ค่ะ ก็แต่ละปีที่ผ่านมาก็มีงานศิลปะรูปแบบที่ต่างกันเนาะคนก็ เห็นงานเอแบบ เราเพิ่งรู้จักกันในปีนี้ แล้วก็ย้อนกลับไปดูงานเอ เอ้ยเขาก็จะถามว่า อ้าวทำไมงานยังพ่นสีอยู่ล่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะบอกว่า อ๋อ มันเป็นคอลเลกชันเก่านะหลายปีมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นยังอยากทำเรื่องสิ่งแวดล้อม แต่ยังองค์ความรู้ยังไม่มากพอ แล้วก็ยังไม่ได้คิดให้ครบถ้วน ก็ทุกๆปีก็จะพยายามคิดให้ครบ detail ให้มากขึ้น ก็ค่อยๆพัฒนาไปค่ะ
เจียไตจะพูดถึงเจียไตหน่อยไหม ว่า Product เป็นยังไงสั้นๆสักนิดนึงค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็โปรเจกต์เจียไตนะคะ คอลเลกชันชื่อว่า Wrap Adapt เปลี่ยนถุงปุ๋ยตากระต่ายของเจียไตค่ะ ให้กลายเป็นกระเป๋า ซึ่งตัวกระเป๋าเนี้ยก็มีแรงบันดาลใจมาที่ว่า จะใช้เรื่องราวของสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คือ ทุกชิ้นส่วนของการกระเป๋าเนี่ยจะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ มันก็เลยกลายเป็นงานดีไซน์ที่เป็นลักษณะทรงสี่เหลี่ยมซะส่วนใหญ่ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องตัดให้มันเหลือเศษต่างๆค่ะ แล้วก็ เอาเศษผ้าไหมเข้าไปร่วมกับ ถุงกระสอบด้วย มันจะได้สร้างสีสันต่างๆให้มันเกิดขึ้น แล้วก็เป็นการ จ้างงานให้กับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบทางเกี่ยวกับทางด้านโควิด-19 ตอนนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ทุกใบเนี่ย ทุกการซื้อทุกๆใบเนี่ย ไม่หักค่าใช้จ่ายเลย มอบให้กับมูลนิธิยุวพัฒน์ 100% ค่ะ
ถุงออริกามิแบบนี้เอ๋จะเอางานของเอ๋ลงไปวางลายวางอะไรได้ยังไงนะคะซึ่งน้องเอ๋เขาก็จะมีสไตล์ของเขาแล้วก็ของตัวเองเนี่ยก็จะทำในแนวทางของตัวเองมันก็เลยออกมาเป็นคอลเลกชันที่เราตั้งชื่อว่า The Sun and the Moon ก็คือว่ามี2มุมมองนะคะเพราะว่างานของเอ๋บุคลิกของเขานี่ก็จะเป็นงานแบบส่องแสงสว่างเนาะทีนี้ของตัวเองก็คือทำในเรื่องของ The Moon เดี๋ยวเราจะโชว์เลยที่เห็นอยู่ด้านหลังเนาะ อันนี้ก็จะเป็นถุงผ้านะคะ ส่วนขนาดเนี่ยอันนี้จะเป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่กว่าที่จันตูนออกแบบนะคะอันนี้ก็จะเป็นน้องเอ๋เดี๋ยวจะให้น้องเอ๋อธิบายนะคะก็จะเป็นทรงออริกามิอันนี้คือเย็บออกมาสำเร็จรูปแล้วเป็นผ้าต่อนะคะก็จะมี2 approach ด้วยในถุงเดียวกันนะคะก็จะมีสีสันสวยงามมากเลยเดี๋ยวจะลองนี่เนาะสะพายให้ดูเลยค่ะวันนี้ก็
ค่ะ
ลงมาข้างล่างเนาะมาไลฟ์ให้ดูอย่างนี้เอช่วยอธิบายหน่อยสิคะว่าการวางลายวางสีนะคะจะเห็นว่ามีลายเส้นด้วยเนาะส่วนฝั่งนี้จะเป็นผ้าของทางแบรนด์อารยาสันติสันช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อยค่ะแนวคิดในการออกแบบลาย
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะเริ่มแรกก็คือเกิดจากการที่ว่าเอา เอกลักษณ์ของความเป็นWISHULADAแล้วก็เอกลักษณ์ของอาจารย์ตูนเข้ามาเบนร่วมกันก่อนก็จะสังเกตได้ว่าฝั่งหนึ่งเป็นลายผ้าของอาจารย์ตูนอีกฝั่งหนึ่งเป็นลายผ้าของWISHULADAนะคะโดยที่ฝั่งของWISHULADAเนี่ยเอกก็คัดเลือกผ้าขึ้นมาที่มันเป็นลักษณะว่าเป็นเส้นๆใช่ไหมคะมันก็จะถูกขัดกันด้วยมีเส้นตรง ที่เป็นแนวนอนแล้วก็เส้นตรงที่เป็นแนวตั้งอยู่ในนั้น mix ร่วมกันกับเศษผ้าไหมที่เป็นลักษณะสีพื้นต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ ด้วยความที่มันเป็นเศษผ้าไหมเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่สามารถที่จะ ทำให้กระเป๋าเนี่ยมันเป็นลายเนี่ยซ้ำๆๆกันมันไม่ได้เลยแปลว่าทุกท่านเนี่ยที่ซื้อเนี่ยแต่ละใบมันจะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะขึ้นอยู่กับเศษผ้าไหมหรือเศษผ้าจากทางอาจารย์ตูนเนี่ยออกมาเนี่ยจะมีลวดลายอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็เหมือนให้ความรู้สึกว่าทุกๆคนจะได้งานศิลปะไปสะสมค่ะ
เราเห็นเส้นของเอแล้วก็มาผสานกับ แนวคิดของพี่คือพี่มีแนวคิดว่าพี่มี character ของตัว S ในงานอยู่นะคะก็จะมี history ของตัวเองเพราะว่า S นี่จะเป็นตัวนำหน้าของนามสกุล ก็ปรากฏว่าเราก็คิดวิธีก็คืออันนี้คิดแบบสถาปนิกเลยว่าทำยังไงที่จะเห็น S เกิดขึ้นซ่อนอยู่ในกระเป๋าผ้าที่เรามีอยู่แล้วมาใช้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันทำออกมาได้ไม่กี่ชิ้นนะคะสิ่งที่อยากจะ ทำต่อเนื่องเนี่ยจริงๆคือให้เขาใครก็ได้ที่อยากได้กระเป๋าทรงนี้เอาผ้าของตัวเองนะคะเพราะมันจะคือการหมุนเวียนภายในบ้านของคุณเองโดยที่ไม่ได้ต้องไปเอาของใหม่เข้าบ้านเอาผ้ามาให้เราทำนะคะก็คือส่งผ้ามาถ้าอยากได้ทรงนี้นะคะก็ได้ อธิบายซิว่าก้าวต่อไปของWISHULADAเนี่ย มีมุมไหนบ้าง มองตัวเองยังไงคะตอนนี้
ได้ค่ะก้าวต่อไป <coughs> ของWISHULADAจะทำในมุมมองไหนบ้างนะคะ อันคืออยากตอนนี้จดบริษัทแล้วค่ะก็อยากที่จะ ขยับขยายให้มันกว้างขึ้นมากกว่านี้แม้ว่าตอนนี้จะทำงาน หลายอย่างนะคะแต่ก็เกิดจากตนเอง ตัวเองคนเดียวเป็นหลักค่ะในอนาคตอยากที่จะ คลายตะขาบดีกว่าค่ะให้กับหลายๆคนค่ะได้มีความรู้เกี่ยวกับทางด้านการเปลี่ยนขยะให้มันเกิดประโยชน์ค่ะก็อาจมีการ หาทีมต่างๆเข้ามาช่วย support ต่างๆแล้วก็อยากที่จะเอาองค์ความรู้ของตัวเองค่ะไปถ่ายทอดให้กับชุมชนต่างๆใน ประเทศไทย <coughs> เพราะว่าแต่ละพื้นที่ในประเทศ มีภูมิปัญญามีวัสดุที่แตกต่างกันออกไปภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานก็มีวัตถุดิบที่มันต่างกันแล้วก็เชื่อว่าทุกพื้นที่ก็มีวัสดุใช้เกิดขึ้นค่ะถ้า มองในอนาคตก็อยากจะให้WISHULADAลงไปในแต่ละพื้นที่เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกับชุมชนในแต่ละพื้นที่ในประเทศไทยนะคะว่าเอ๊ะคุณเอาจุดเด่นจากแต่ละภาคแต่ละจังหวัดแต่ละชุมชนเนี่ยมาเปลี่ยนวัสดุเหลือใช้ในชุมชนตัวเองให้มันเกิดประโยชน์จะเป็นการสร้างอัตลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทยให้กับชุมชนได้ด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้ก็คงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในวันที่7นะคะขอบคุณน้องเอ๋อีกครั้งหนึ่งแล้ว